เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ทงเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ สัปดาห์นี้เราไม่ได้มาคนเดียวค่ะ นอกจากเราจะมี New Yamaha XMAX Connected รถที่จัดอยู่ในกลุ่มของ Premium Sport แล้วนะคะ คนที่จะมาเจาะลึกกับรถรุ่นนี้นั้นอยู่ข้างๆดิฉันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เก่ง
สวัสดีครับพี่รินครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมพัชราฤทธิเดชผู้จัดการจากหน่วยงานเทคนิคสื่อสิ่งพิมพ์ฝ่ายบริการบริษัทไทย yamaha มอเตอร์จำกัดครับ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะเราเชิญ Encyclopedia ของรถรุ่นนี้มาให้กับคุณผู้ชมนะคะ ได้สัมผัสรถกันได้เจาะลึกกันอย่างเนื้อเนื้อและเน้นๆนะคะ คำถามแรก
ครับผม
ขอเน้นเรื่องของคอนเซ็ปต์ New Yamaha XMAX Connected ความเป็น Premium Sport
อืม ในความว่าพรีเมียมเนี่ยมันเหมือนกับอะไรก็ช่างที่พิเศษหรือว่าเหนือกว่าที่อื่นนะครับผม เช่นเดียวกันกับตัวรถที่เราก็จะเห็นว่ามีการดีไซน์ที่มองแล้วเหนือล้ำแล้วก็กระชับ
ใช้คำว่าใช้คำว่าล้ำ
อีกทั้งเท่านั้นยังไม่พอนะครับ รถจักรยานยนต์รุ่นนี้เราก็มีตระกูลของเขา
ถูกต้อง
Series Max
อ่าเขามีสายพันธุ์ที่ดุดันแล้วก็ยอดขายดีที่สุดทั่วโลกในยุโรปด้วยอ่า
ใช่ครับ ในกลุ่มของรถสกูตเตอร์ automatic ครับ
อ่าต้องรู้จักคุณปู่เขาก่อนนั่นคือ Yamaha T-Max
อ่า ใช่ครับ
ตอนนี้ออกมาหลายเวอร์ชั่นมาก
ใช่ครับ
ตั้งแต่พี่อยู่กับวงการ <laughs> yamaha มานี้อยากอยากจะบอกว่า T-Max เนี่ย ใครๆก็กล่าวถึง
ใช่ครับ T-Max เนี่ย ถ้าถามในมุมมองของผมเนาะ ผมมองว่ามันคือเป็นทั้งพรีเมียมสกูตเตอร์และเป็น touring scooter ในตัวเดียวกัน นะครับ
แต่ที่พี่ลินชอบมากๆเลยก็คือขายดีที่สุดในยุโรปก่อนแล้วก็กระจายเข้ามาสู่ในเอเชีย
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นรถที่ใครขับก็หล่อ
ถูก
แล้วรถ automatic อะไรก็ไม่รู้อะเทโค้งได้อะแบบรถเกียร์ใช่ไหม
เครื่องแรงด้วยนะ
ไม่ธรรมดาด้วย
อืม
อ่า
ครับ
กลับมาที่รุ่นคุณลูกของตระกูล Max Series นั่นคือ New Yamaha XMAX
X-Max Connected
Connected อ่าเพิ่งจะข้ามปีมานิดเดียว
ใช่ครับ
ส่งรถกันเมื่อต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใช่ครับ
นี่ก็เดือนมีนาแล้วเนาะ
อ่า
ไม่กี่เดือนเองเราก็เริ่มเห็นที่ท้องถนนแล้ว
เยอะมาก
อืมคือตอนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าถือว่าเป็นคิงจริงคิงแห่ง automatic ถืออย่างนี้ได้เลยนะ
ของทุกคน อ่า
เพราะว่าคนที่ชอบเนี่ยเอาจริงๆแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมา เอ่อทางรายการเนี่ยเจาะลึกกับ New Yamaha XMAX Connected
กับผู้ใช้งานจริง
เรา กับผู้ใช้งานจริงมาแล้วกับแม้กระทั่ง dealer
อ่า
แม้กระทั่งลูกน้อง dealer เอง
ครับ
ที่เป็นครอบครัว yamaha เอง
อืม
ก็ยังติดใจ
ครับผม
ตรงที่อึ้งมากที่สุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เพราะว่าหมองูไงฮะ
อ๋อ
หมองูย่อมรู้ว่างูตัวไหน ที่จะบอกเราว่าดีที่สุด
ครับ
เขายังใช้ นี่ไงคะ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามันเป็นมุมมองที่เอามาให้กับคุณผู้ชมดูได้หลากหลายคราวนี้เรามาเจาะลึกกันนิดหนึ่ง จุดเด่นของรถรุ่นนี้ เขาว่ามันไม่ธรรมดา
สิ่งที่เรียกว่าไม่ธรรมดาเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ตัวแรกที่เริ่มออกปี สองพันสิบเจ็ด หรือประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เราถือว่าเป็นเหมือนกับ medium scooter ที่ออกมาในพิกัด สามร้อย ซีซี ซึ่งณวันนั้นก็ยังไม่มีใครออกมานะครับ เราก็ถือว่าเป็นผู้นำตลาดเจ้าแรกเหมือนกันที่เจาะลึกในสกูตเตอร์ไซส์นี้ แล้วก็มีการพัฒนามาอย่างรุ่นก่อนที่จะเปลี่ยนโฉม เราก็จะเห็นกันว่ามีตัว เอ็กซ์ พี อ่าเหมือนกับเป็น limited แล้วก็มีชุดอุปกรณ์ตกแต่งด้วย Öhlins
มาพร้อมกัน
อ่าใช่
อืม
จนมาณวันนี้ก็ยังเป็นตัวพรีเมียมอยู่เหมือนกันนะครับผม เรายังคง base on ตัวรถชุดเดิม เพียงแต่ว่ามีการพัฒนาเพิ่มขึ้น เพื่อให้สามารถใช้งานได้ดียิ่งขึ้น
แล้วการเพิ่มขึ้นของรถรุ่นนี้ไม่ธรรมดา
ครับ
ใส่ระบบ ไอ ที เข้าไปใส่ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปช่วยต่างๆ
ถูกครับ
คือเหมือนกับว่าคิดแทนผู้ใช้รถได้
ใช่
ถือว่า yamaha ทำการบ้านได้ดีมากๆ
ก็เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ถ้าเราจอดเทียบกันจริงๆกับตัวเก่าเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่ารุ่นนี้กระชับขึ้น รู้สึกพิกัดเหมือนกับคนที่ผอมแล้ว firm อ่า ในขณะที่ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเหมือนกับท่านชายหุ่นกล้ามปู
อ่า
อ่า
จริงๆแล้วก็คือผอมเพรียวลง
ใช่
มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น
เปรียว
แล้วก็มีความเป็นสปอร์ตแทบจะทั้งคัน
ใช่ครับ กระชับแล้วก็ขับขี่ได้ดีขึ้นด้วยนะ
แล้วก็บางคนนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ที่เราสัมภาษณ์มา บางคนยังไม่มั่นใจในการขับขี่รถในแนวของ XMAX
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาขับ automatic มาโดยตลอด แต่พอเจอ XMAX เวอร์ชันก่อนที่ผ่านมา คือเขายังไม่มั่นใจ
อ่า
แต่ณวันนี้เขาถอยแล้ว ออกมาแล้วหนึ่งคัน
ครับ
แล้วเขาก็ขี่ได้อย่างสบาย เขาบอกว่าเขามั่นใจมากขึ้นกับ New Yamaha XMAX Connected เวอร์ชันนี้
ถูกครับ เพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างด้วยกันนะครับ แม้กระทั่งท่านั่ง แล้วก็เบาะที่เราดีไซน์ให้มันกระชับลงเพื่อที่ว่าต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นสไตล์เอเชียค่อนข้าง body เล็ก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นเก่าเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเบาะมันกว้าง
อืม
แล้วพอกว้างเสร็จขาเราจะกาง
ต้องกางออก
อ่า แล้วก็จะรู้สึกเหมือนว่าเราจะค้ำรถ ลำบาก หรือรถจะต้องเอียงเยอะ
จริง จริงๆเขาค้ำรถได้เพียงแต่ว่าเวลาที่จอดนานเกินอาจจะค้ำรถแล้วมีเกิดความไม่มั่นใจ
อ่า
อะไรแบบนี้แต่ว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์กว่า
ใช่ครับ ก็คือช่วงขาเนี่ยจะบีบเข้ามาทำให้สามารถยืนค้ำรถได้ดีขึ้น เท่านั้นไม่พอนะครับ ในการขับขี่จริงเนี่ยผมก็ได้ขับขี่ด้วยตัวเองด้วยนะ อ่ารู้เลยว่าในช่วงของการพลิกต่างๆ ในสลาลอมหรือว่าถ้าเทียบกับบนท้องถนนก็คือในจังหวะการมุดช่วงรถติด ถือว่าเปรียวแล้วก็นิ่งกว่าตัวก่อนหน้านี้ครับ
คือพูดง่ายๆว่ามีความปราดเปรียว
ใช่
ในช่วงของเอ่อเส้นทางที่แคบหน่อย
แคบแล้วก็หักเลี้ยวทีๆอ่ามุดไปมุดมาใช่
คือสามารถที่จะโยกได้อ่าอันนี้ก็
แล้วก็โยกแล้วไม่มีอาการปลิ้นหรือไถลนะฮะ
อันนี้ก็ยังถือว่าคงคอนเซปต์
ใช่
ในส่วนของ Max Series ไว้
ครับ
อย่างแท้จริง
ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นเสียงตอบรับจากทางผู้ใช้งานรุ่นก่อนหน้านี้แล้วกัน ผู้ใช้งานรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจที่ตัวรถ
ค่ะ
นิดนึง ตรงที่ว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าเบรกแตะแล้วลั่นเหมือนกับมันล็อกตั้งแต่แรก
อืม
อ่าเขาก็จะรู้สึกเหมือนว่าเบรกตื้นคุมยาก
อืม
ซึ่งจริงๆการดีไซน์เบรกลักษณะนี้เป็นคอนเซปต์ของรถแข่ง อ่าเราต้องการการหยุดแบบกระชับชัดเจน
ปั๊บ ปั๊บ
ใช่ แต่ว่าในเมื่อเรารู้สึกว่าลูกค้าเขาใช้งานยาก
อืม
ก็มีการพัฒนาเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของมุมแล้วก็ตำแหน่งรวมถึงระยะก้านเบรกขึ้นมา
อืม
เพื่อให้ตอนนี้สำหรับ XMAX ตัวนี้นะครับ Connected เนี่ยเราสามารถไล่ระดับเบรกได้ค่อยๆแตะและไล่ขึ้นมา
ก็เท่ากับเบรกมีเลเวลมากขึ้น
ใช่
อ่า
มีช่วงให้เล่น มีช่วงให้ไล่
จะเบรกลึกเบรกตื้นหรือว่าเบรกกลางๆหรืออะไรแล้วแต่สภาพ
ใช่ครับ ใช่
สภาพการใช้งานที่เราเจออ่า
อ่า ต้องบอกว่าเป็น user friendly มากขึ้น
อืมตอบโจทย์เข้าใจผู้ใช้รถมากขึ้น
ใช่ครับ
ในเวอร์ชั่นก่อนๆ
ถูก แล้วก็เห็นหน้าตาโฉบเฉี่ยว รวมถึงแม้กระทั่งเรื่องของความปลอดภัยเราก็คำนึงถึง อย่างรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ย เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย ไฟเลี้ยวมันอยู่ต่ำ
อืม
บางจังหวะเนี่ย ช่วงที่ของการเลี้ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าเปิดไฟเลี้ยวอีกฝั่งหนึ่ง มีโอกาสที่เขาก็กังวลเนาะว่าไฟเนี่ยมันจะถูกบังด้วยตัวถังรถหรือเปล่าแต่คราวนี้เนี่ยไฟเลี้ยวเนี่ยขึ้นมาอยู่ด้านหน้าแล้ว
อื ม
สูงสว่างชัดเจน ไฟเป็น Full แอล อี ดี ทั้งคัน
ตั้งตระการอยู่ตรงด้านหน้าใกล้ๆกับแฮนด์เราเลย
ถูกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นได้แต่ไกล
อ่า
แล้วก็รวมถึงท่านผู้ใช้รถก็สามารถมั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่า โอเค รถเราเนี่ยสัญญาณชัดเจนนะ ฝั่งตรงข้ามผู้ใช้รถถนนร่วมกันมาเนี่ย
เห็นแน่นอน
เห็นแน่นอนครับ
อืมไม่ว่าจะมองจากกระจกหลัง
ใช่
ไม่ว่าจะมองจากอะไรก็แล้วแต่เห็นหมดเลย
ฝั่งขับสวนมาแน่
อ่า
แล้วก็ในส่วนที่เมื่อสักครู่นะครับที่พี่รินกล่าวไว้ว่าเรามีการอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีอ่าตัวนี้เนี่ยเรามีเรือนไมล์แบบใหม่ละ เป็น Dual Speedometer นะครับผม สอง จออ่าเรียกกันง่ายๆแล้วกันนะครับ ประกอบไปด้วยจอดิจิตอล แอล ซี ดี ด้านบนนะครับ หรือว่าถ้ามองกันพูดกันแบบเข้าใจง่ายก็คือจอขาวดำ
อืม
มีเรื่องของระดับแจ้งตัวเลขความเร็วในการขับขี่รถจักรยานยนต์ มีระดับของน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็มีเรื่องของการจับระยะทริปหรือ โอโด โอโดก็คือระยะทางรวมในการใช้รถทั้งหมดนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวของ ที เอฟ ที Infotainment พูดให้เข้าใจง่ายๆ
อืม
จอสีครับ
อืม แยกให้เห็นอย่างชัดเจน แต่เวลาไม่พอ
ครับ
เวลาไม่พอตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าติดตามให้ดีๆนะ ช่วงต่อไปเนี่ยอาจารย์กำลังจะเจาะลึกส่วนสำคัญของ New Yamaha XMAX Connected ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน